เวอร์ไม้แดงเวอร์ นี่แน่โยนชุดหน่อยดีกว่า
โอ้ย เดี๋ยว
ออกออก ออกออกออกน็อตออกแล้วน็อตออกแล้ว
เฮ้ย ขวานขี้เออ
ให้ของขวัญนะ เลยนะ
<laughs> ออกมาสิวะ กลัวปะล่ะหมออ่ะ <laughs> มาทำร้ายประชาชนอย่างนี้ได้ไหนอ่ะอะ ออกมาสิวะ ไอ้หมอ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ มันเอาอีกแล้วมันจะขวานขี้อีกแล้วเหรอ ขวานขี้เออ นี่อ่ะ อุ้ยขวานขี้ <laughs> ไม่ขี้อันนี้ไม่ขี้อันนี้ตายเอง <laughs> ขวานสามโคตรแรงเลยเออ
เวลสามโคตรแรงเลย พี่ทำไมพี่ตีไม้พี่ได้ไม้มาพี่ไม่ชี้หน่อยอ่ะ
ขี้อะไรมันอยู่เนินเมื่อกี้มันอยู่ที่สูงกว่า
<laughs> ไม้ไม่ชี้เลย
เจอหมอฆาตกรรมในห้องปิดตาย
ไม่ไม่ปิดตาเมื่อกี้เมื่อกี้โล่งเลย
ขอบคุณมาพลอยสองพันดวงครับเลสปาดีขอบคุณครับ
โล่งกลางถนนเลย
โคตรเศร้าจะร้องไห้ ช่วยดีแต่ภัยก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็คอยเน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอวะเอา
พี่โนเขาจะฉาบพี่เป็นกบอ่ะ
ใครจะตดนะ หมอผู้หญิงเดินมาบอกจะตดคืออะไรวะ
เป็นกบ
ร้ายมากนะเดินมาบอกจะตดเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้ายนะทำตัวเหม็นเหมือนกันนะวิ่งมาจะตดใส่เนี่ย
อดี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 
เนี่ยดูดิ บอกอยู่เดินมาบอกจะตดงงปะ อุ้ยดูดิฮะตดแล้วดูดิโอ้โห
อดีดี
หนีไม่ได้ด้วย
เป็ดอ่ะ
เจ้าหลินเล่าให้ฟังยัง
เราเรียบร้อยบอกว่าเคลียร์แล้ว
เออ เรื่องเรื่องนี้จะทำให้เจ้าหลินโตไปอีกครั้งหนึ่ง
ขาใหญ่ขึ้นด้วยนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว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 มันไม่น่าเกี่ยวอะลูกน่าจะกินเยอะเฉย
ไม่ใช่มาถึง มาถึงขาหมูอ่ะ
อ๋อ
มันใหญ่ขึ้นคือแบบไปกินข้าวขาหมูกับหลินน่ะ
พี่ไม่มีคำว่าพูดขาหมูเลยนะ
ก็ขาเขาพูดขาไงแต่ไม่ได้พูดพูดไม่ชัดไม่ครบไง
อ๋อ
หายแล้ว
แก้มือปะพี่แก้มือปะ
ไม่ไม่กลัวอยู่แล้ววะ
สองพี่น้องเราเคยเคยแบบยอมใครที่ไหนอะ
ถูก
เอ้ยกูช่วยด้วยเอ้ยไม้แดงมาเวอร์เวอร์ไม้แดงเวอร์ เวอร์ไม้แดงเวอร์ นี่แน่โยนชุดหน่อยดีกว่า
โอ้ย เดี๋ยวมีมา
เรียบร้อย
แม่งโดนทั้ง
เงินแดงอยู่ไหนเงินแดงอยู่ไหนฮอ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 แดงอยู่ไหนฮอ่
หมัดตัด โดนทุกอย่าง แม งแค่ขวานก็แย่แล้วไม่มีมีดอีกแล้วยังมีหมัดต่อยตัดอีกสู้ไงวะ โอ้แม่งลุมแบบลุมจัดเลย โดนหมัดต่อยตัดสองตัว
เอ้ยเดี๋ยวรอบนี้กี่ช่วยเดี๋ยวรอบรอบนี้กี่ช่วย
โดน โดนมีดอีโมอีกโดนต่อยตัดแล้วเซไปโดนอีโมอะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวรอบนี้กี่ช่วยเดี๋ยวรอบนี้กี่ช่วย
ไม่ได้แม่ง
อากาศอ่ะ
ยังหมุนได้สักพันรอบ
โอ้โหกี่ว่าลำบากว่ะ
หาแล้ว
น่าจะกำลังจะแค้นอยู่เดี๋ยวรอบนี้กี่ไปช่วย
อุ้ยโดนแทงพุงมาแหละดูออก
แค้นว่ะ
ไอทำไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปโดนมีดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยมีด
ทำไร ทำไรทำไรทำไร
เฮ้ยมีด
ทำไรสวย
ไอ้ เราจะมาต่อยตัดทำไม
เออเหวอเหวอเหวอ
ไอ้เหมือนเดิม
แม่งโดนต่อยตัดอีกแล้วไม่ได้เชิญเลย
เหมือนเดิมเลยแม่ง
แม่งต่อย คนจะตีกับมีดแม่งโดนต่อยตัดโดนต่อยตัด โคตรแย่เลย เข้าโรงพยาบาลแล้วเท่าไหร่แล้ว
รอบที่สี่แล้วพี่ไหวไหมพี่ไม้ไหวไหม
พอแล้วแม่งจะวิ่งไปสู้เขาโดนไม้ โดนหมัดต่อยตัดสภาพจริงๆบินรอบที่เท่าไหร่แล้ว
นี่ถ้าพี่โนพี่โนคีนอนได้นี่คือแบบน่าน่าจะมีคนข้างอ่ะ
โดนไอ้หมัดต่อยรัวงั้นจะไปขี้อะไรวะได้ตีหรือเปล่าก่อน
เดี๋ยวกี่เดี๋ยวกี่ค่ายนอนให้
จัดไป
ถ้ามันมาอีกรอบอ่ะ
จัดไปมันมาอยู่แล้วเดี๋ยวจัดไปเลย
มันต้องได้มั้งเหรอวะ เล็งไอ้น็อตก่อนเลย
จริงวะที่ต้องลงทุนวะ
โอ้ยพี่
คนเราต้องลงทุน
มันเปลือง
มันเปลืองอยู่แล้วแหละแต่เจอมีดสามทีตายก็ไม่ไหวนะแต่มันต้องสู้ว่ะคนเรามันก็ต้องสู้สักครั้งในชีวิตถูกปะล่ะ
พี่มีแบนเดดปะเนี่ย
มีอันเดียวหลบได้ทีหนึ่ง <laughs> หายละหายละ อีโอเค
ไอ้ ลุย
ถึงเวลาแล้วว่ะ ถึงเวลาแล้วว่ะ มา
เอ้ย ว่าไงวัยรุ่น เฮ้ย
เปิดเพลงปลุกใจละชนะทัวร์
เฮ้ย
เพลงอะไรพี่ <laughs> ดูตรงแล้ว
เลือดมาก
สู้สู้ ไม่รู้อะไรนักหนา
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้ เป็นลูกผู้ชายเฮ้ยเราต้องไม่กลัวตายเฮ้ย
เอาดิเอาดิสู้ สู้
เฮ้ย
ตอนเด็กไม่กลัวโดนรีไทย
สวยนอนสวยสวยนอนออกแล้วตัวดิออกแล้วตัวดิสวยสวยนอนสวย
เสี่ยงอันตรายเฮ้ยเราสายแทงพร้อมชนเอ้ยเป็นคนที่เลือดร้อนเอ้ยชาวบ้านเขามองคอนแต่เราก็อุ่นใจถ้ามีเพื่อนมาลุมล้อม
ออกไป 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 ออกออก ออกออกออกแล้วนอนออกแล้ว
เฮ้ย
ใครมา
นอนออกแล้ว
อ้างอิงสถาบัน
นอนออกเลย
ทิ้งกันพร้อมจะฝ่าพร้อมจะฟันแต่เหมือนลำตำรวจมาตัวใครตัวมันนะเย้เย่ถ้าเราไม่ตีมันมันก็มาตีเรางั้นเราก็ตีมันแล้วค่อยไม่หนีคดีเอา
ไม่เล่นแล้วหมดแล้วแม่ง
ลงไหม
ไม่ใช่ต้องมาทำงานนะแต่ใจร้าย ทุกทีชอบด่าหนู ให้หนูใช้งานทุกวัน หนูไม่อยากเป็นเด็กเดิม
มีครับ
<coughs> พอดีกว่าไม่ไหวแล้วว่ะคิดพี่ไม่เหลือตังค์แล้ว พี่
ครับ
โอ้ พันหนึ่งเรียบร้อยหมดหมดตัว
โอ้โหโอ้โหนี่เข้าหมดเลยเนี่ยเข้ากีหมดเลยดู
เออหมดตัวแล้วไม่เป็นไรละ